เรามารวบรวมลุคหวานเปรี้ยวเท่ในเกม The Sims สี่ ทั้งของคุณผู้หญิงและก็ของคุณผู้ชาย และเอามาโยนคลุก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 ผสมกันในวงล้อสุ่ม จากนั้นก็รวบรวมชาวเมืองที่น่าสนใจในเกม The Sims สี่ ไม่ว่าจะเป็นชายหญิงเด็กหรือวัยชราเขย่าผสมกันในวงล้อสุ่ม จากนั้นก็สุ่มว่าเราจะได้แปลงโฉมชาวเมืองคนไหน challenge คือไม่ว่าใครจะได้ลุคอะไรไป เราจะต้องทำให้เขาฮอตขึ้นเท่านั้นสวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
เรากลับมาเล่น challenge ทิ้งสมองกันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่หน้าเพจของคุณคิมโฟใน Tumblr นะคะ ซึ่งประทับใจมาก เพราะดูแต่ละลุคสิ ไม่พอเป็นคนที่แปะลิงก์ทุกอย่างได้ละเอียดมากเลยค่ะ ตั้งแต่ผิวผม blush on คือบอกหมด แจ้งหมด สามารถตามตำลุคได้แบบเป๊ะๆ วันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของลุคเราจะใช้ของคุณคิมโฟค่ะ ไป follow เขากันนะคะ สนับสนุนผู้ที่ถ่ายทอดความรู้การแต่งตัวซิมได้ดีงามขนาดนี้ มาดูกันค่ะว่าลุคแรกที่เราจะได้แต่งคือลุคอะไร ตื่นเต้นมากเพราะวันนี้แบบชอบทุกลุคอยากลองแต่งทุกลุคและลุคที่เราได้ได้แก่ Posh High Schooler หนึ่ง ค่ะ Posh เป็นคำไม่ทางการของคนบริติชที่เอาไว้เรียกกลุ่มคนระดับ upper class หรือว่าชนชั้นสูงค่ะ มันก็จะนึกถึงเด็กโรงเรียนเอกชนแบบนี้ แล้วก็แบบชิบแลวอลดอฟค่ะอู้และนี่คือลุคที่จัดโดยคุณคิมโฟค่ะ ค่อนข้างตรง mood มากๆ เราขอจิ้มลุคแรกแล้วกันค่ะ นี่ลุคที่หนึ่งแน่นอนพวกเราก็ต้องอะไร ตามไปตำซีซีกันค่ะ เนี่ยรักมากเขาแปะมาให้ทั้งผิวผม และเอาแบบเขาหมดเลยดีกว่าค่ะ มันน่าลุ้นดีว่าซิมเราใส่แล้วจะเป็นยังไง เป็นผิวแนวแบบการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงน่ารักเนาะแน่นอนเมื่อเขาแปะลิงก์ให้กระทั่งคิ้วเราก็เอาหมดค่ะ แต่ที่สำคัญโหลดด้วยใจหวังอย่างมากเลยอะแต่ไม่รู้ว่าใครจะได้ลุคนี้ไปจะปังหรือไม่ ว่าและเชียวชุดสไตล์นี้เป๊ะๆอย่างนี้มีแต่ของคุณริมนิ่งเท่านั้นค่ะ ปริงโหลดเรียบร้อยค่ะ part ที่น่าตื่นเต้นอันต่อไปก็คือใครจะได้ใส่ลุคนี้ค่ะ ไปหมุนกันเลย และผู้ที่จะได้ใส่ลุค Posh High Schooler นี้ได้แก่ มิโกะค่ะ ว้าว น้องสาวผมสีชมพูเราไม่เคยทำน้องมาก่อนเลย ตื่นเต้น มิโกะเป็นนักสังคมสงเคราะห์เน้นทำงานเพื่อความเท่าเทียมของประชาชน นางอาศัยอยู่กับ roommate สองคน คนแรกสาวหล่อ Darling Walsh คนที่สองหนุ่มฮอตอาคิระคิโบะ พวกเขาทั้งสามเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ด้วยกันใจกลางเมือง มิโกะนอกจากจะทำงานเพื่อสังคมแล้ว นางยังมีความสามารถพิเศษด้านการร้องเพลง ร้องเพลงเพราะระดับประกอบโรงละคร เป็นแม่ศรีเรือนทำอาหารก็เก่ง ว่ากันว่านางแอบชอบ roommate สุดฮอตอาคิระคิโบะค่ะ ลุคในภาพรวมของนางตอนนี้คือใส่เสื้อหมาสีชมพู แม้แต่ผมยังสีชมพู การทาลิปของนางก็เน้นสีชมพูแบบ baby pink แปะ
เอาล่ะ
ref กัน นี่ก็คือลุคที่นางต้องแต่งค่ะ ปกติเราจะเริ่มจากหน้าและผมใช่ไหมคะ วันนี้เราเลยจะมาเริ่มจากเสื้อผ้ากันก่อนบ้าง คือเสื้อเนี่ยจะต้องเป็น feel เสื้อนักเรียนแต่มีโบดำใช่ไหมคะ เจอแล้วค่ะ ต้องเป็นเสื้อแบบนี้ มันจะต้องโชว์เอวโชว์อะไรถูกไหมอู้ตัวนี้เลยค่ะ ต่อไปกระโปรง กระโปรงเปิดปุ๊บเจอปั๊บเลยค่ะ เป็นสีเทา โอ้ยปีกนางฟ้า ปีกนางฟ้าที่ฉันโหลดมาให้แม่ซื้อในซินเดอเรลล่ามาขึ้นอะไรตอนนี้ดีเลยมาก เสื้อคลุมของเราอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่ไหนเอ่ยเจอแล้วค่ะแจ็คเก็ตคลุมไหล่ยังไม่ทันใส่รองเท้า แค่นี้น้องก็ดูดีแล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ต้องใส่ถุงเท้าแบบย่นๆแบบนี้ด้วยค่ะ เจอแล้วค่ะรองเท้าคู่นี้เลยใช่เลย แล้วก็กระเป๋าค่ะ สวยมาก สีแดงแบบนี้ใช่ไหมขาดแค่ผมกับการแต่งหน้าค่ะ ตื่นเต้นแล้ว มาอันดับแรกล้างเครื่องสำอางออกให้หมดซอยผมให้น้องใหม่เป็นทรงนี้ เป็นคิ้วแบบนี้ค่ะ มาจัดรูปคิ้วกันนิดนึง เน้นเป็นคิ้วเส้นตรงมากขึ้น แบบนี้ไปทารองพื้นให้นางใหม่กัน รองพื้นตาม ref คือเขาใช้อันนี้ค่ะ ขนตา คอนแทคเลนส์แล้วก็ต้องใช้ตามเขาค่ะ สีน้ำตาล ตาเงาวิ้งวิ้งขึ้นเยอะเลย ปัดแก้มวาวๆแบบนี้ค่ะ ปัดตรงจมูกด้วย น่าจะต้องคัดเบ้าเฉียวๆนิดนึง และลิปเขาใช้ฉ่ำๆของเจ้านี้ค่ะ หุยน่ารักมาก รู้สึกว่าจะเป็นแว่นดำอันนี้นะคะ เป็นแนวมองลอดแว่น เอาโพสไปลูก นี่ก็คือน้องมิโกะหลังจากแปลงโฉมแล้วนะคะ ขออนุญาตโชว์ก่อนใส่แว่นค่ะ ไม่คิดว่าจะออกมาชิคได้ขนาดนี้ค่ะ ดูเป็นสาว high school เจ้าปัญหาจอมแก่น เปรี้ยวเฉี่ยวสวยหวานตัวจี๊ดของโรงเรียนค่ะ ไป ไปที่ลุคต่อไปกัน ใน life mode ก็คือกล้าจีบอาคิระแบบฉ่ำๆ เอาละค่ะ เรามาสุ่มลุคที่ สอง กัน จะได้ลุคอะไรไปหน้ารอบนี้ อยากแต่งอะไรหวานๆ เปรี้ยวๆ จังเหรอ จะได้หรือไม่ได้จะหยุดอยู่ที่อะไรคะ Hide from Paparazzi คือดิฉันรู้สึกไม่ค่อยดีละ ลุคไหนวะ และนี่คือลุคซ่อนจาก Paparazzi โดยคุณ Kims โฟ นะคะ เป็นลุคที่แบบเท่มาก ปริศนาธรรมบังเกิด คือเราไม่รู้ว่ามันคือเสื้อตัวไหนค่ะ แต่รู้ว่าเป็นของคุณกอริล่ากอริล่า เจอแล้วค่ะ search แต่แรกก็จบแล้ว เราต้องการแค่รุ่น ศูนย์เจ็ด กับ ศูนย์แปด แต่คำถามสำคัญคือถ้ารุ่น ศูนย์หนึ่ง ก็สวยเราโหลดไหม โหลดค่ะ โหลดค่ะ ปริงโหลดเรียบร้อย ดูซิว่าใครจะได้แต่งลุค Hide from Paparazzi นี้ อุ้ยใส่แต่งลุคนี้ได้เกะฮะ สาวสุดฮอตผมแดงจะกลายเป็นสาวหล่อได้ไหม
มอร์แกน เฟริสอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ในเมืองวินเดนเบิร์ก เธอได้พันธุกรรมผมแดงจากแม่มาเต็มๆ เธอเติบโตและอาศัยอยู่ในบ้านหลังค่อนข้างใหญ่ของเมือง เธอเป็นเด็ก high school เกรด C นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชอบบูลลี่คนอื่น แล้วก็มีนิสัย mean mean พี่สาวของเธอผู้มีนิสัยตรงข้ามไม่ค่อยชอบทัศนคติและการแสดงออกของเธอเท่าไหร่ เรามาแปลงโฉม mean girl คนนี้ให้เป็นสาวหล่อกัน เอาจริงๆ แค่คิดก็ฉงนแล้วว่าเราจะแปลงเขาเป็นสาวหล่อยังไงดี เรามาเริ่มแปลงโฉมเขาจากเสื้อผ้ากันค่ะ ถอดออกให้หมด โอ้ เสื้อซีดๆตัวนี้ใช่เลยค่ะ กางเกงคือกางเกงยีนตัวนี้ค่ะ น่าจะต้องเป็นยีนเข้มแบบนี้ ตื่นเต้นเหมือนกันนะว่า หลังจากซอยผมให้นางใหม่ ลบเครื่องสำอางออกแล้วจะเป็นยังไง ใส่นาฬิกาแบบ smart watch รองเท้าเราจำเป็นต้องใช้คู่นี้ค่ะ เนื่องจากว่าน้องเป็นวัย teen รองเท้าก็จะขึ้นไม่ครบ เดี๋ยวเราขอภาพ ref ออกก่อนค่ะ จะได้แต่งหน้าสะดวก ทีนี้ก็ซูมเข้ามาที่หน้ากันค่ะ ล้างหน้าออกให้สะอาดหมดจด ถอดต่างหูออกฟึบ เบิกตัวคิ้วหล่อๆค่ะ คิ้วน่าจะเข้มประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ซอยผมเท่ให้นางแบบนี้ค่ะ oh my god เฮ้ยหล่อเลยอะรองพื้นให้หน้ามีมิติแบบเข้มๆ เท่มาก ขนตาก็ยังมีบางๆ หน้ามีความแบบเงาๆ ชมพูหน่อยๆ oh my god น้องมอร์แก น พอเปลี่ยนลุคจากสาว mean เป็นหนุ่มเท่ ไม่อยากจะเชื่อ ยังไม่จบค่ะเราต้องมีหมวกกับแว่น แฟชั่นยังไม่จบเพราะชีต้องใส่ AirPods คาหูแบบนี้ด้วยค่ะ อาจจะไม่มีเหมือนเขาเป๊ะๆค่ะ แต่ว่าพอได้ สาม สอง หนึ่ง ฟึบ <gasps> และแว่นที่ใส่คืออันนี้ค่ะ เท่แบบเท่สุดๆอ่ะเป็นหนุ่มเจ้าสำอางลิปวาวๆแบบเนี้ยมอร์แกนสาวเปรี้ยวสาวซ่า ความหล่อคือพุ่งมากอะถ้ามีใครถามว่าสาว mean girl อย่างมอร์แกนที่มากับภาค Get Together เหมาะกับลุคไหนที่สุดเราเชียร์ลุคนี้เลยค่ะ Move on move on ค่ะ มาสู่ลุคที่ สาม กันจะได้แก่ลุคอะไร Royal Funeral หรือว่างานศพราชวงศ์ค่ะ นี่คือลุค Royal Funeral นะคะ ก็คือใส่สีดำ และเราขอจิ้มลุคตรงกลางนี้แล้วกันค่ะ ซึ่งไม่แปลกใจเป็นลุคของคุณคิมโฟอีกเช่นเคยค่ะ เราชอบที่แบบเขาเลือก ซี ซี ที่ไม่ลึกลับดีอะ Sim Resource อย่างเงี้ยเข้ามาก็โหลดได้เลยค่ะอู้รองเท้าในคอลเลกชันนี้สวยมาก เราต้องการแค่รองเท้าคำถามสำคัญอีกเช่นเคย เราจะโหลดที่เหลือที่ค่อนข้างจึ้งนี้ไปด้วยไหม อืม โหลดค่ะ เอาให้หมด เอาให้หมดมาอู้แว่นเป็นของคุณนิกเนม creator ที่คุณผู้ชมเคยแนะนำเฟอร์นิเจอร์ที่ฉันครั้งหนึ่งจำได้แล้วจึ้งมาก และผู้ที่จะได้ลุคนี้ไปได้แก่ใครนะ ใครนะ ใครนะ ลุคค่อนข้างจะเปรี้ยวแซบอยู่ ซานต้า ถามจริง ๆ วงล้อสุ่ม วันนี้แกกินอะไรเข้าไปซานตาคลอสจะได้แต่งลุค Royal Funeral หรือว่าลุคตรงกลางนี้ที่เราบรรจงโหลดมาอย่างดีซานตาคลอสปกติก็อาศัยอยู่ขั้วโลกเหนือ เขาทุ่มเทไปกับการทำของขวัญตลอดทั้งปีเพื่อเอาไว้แจกเด็กๆที่ทำตัวดีคืนก่อนวันคริสต์มาสหากใครอบคุกกี้ไปวางข้างเตาผิง แกจะมุดออกมากิน เอาจริงๆดิฉันก็ไม่มั่นใจค่ะว่าแกมาทำอะไรใน challenge แต่งตัวแปลงโฉมของดิฉันแถมยังได้ลุคสุดแซ่บมันเป็นลุคที่ดูขัดกับทั้งอาชีพนิสัย และสไตล์โดยปกติของแกอย่างที่สุดอ่ะเราไปลองดูกันค่ะทำยังไงดี
เออ คือยิ่งเข้ามาใน cast ยิ่งรู้สึกสิ้นหวังท้อแท้
ดูพร้อมกันห้ามปิดตา สาม สอง หนึ่ง ฟึบ คุณป้า
ไอเทมต่อไปคือสร้อยคอค่ะ เอ่อ หนวดบังค่ะ next คือถุงมือค่ะ ถุงมือที่เราต้องใส่ให้นางเป็นตะข่ายดำเซ็กซี่แบบเออนี้ค่ะ
คือรองเท้าเป็นส้นสูงแบบมีมุกรอบๆข้อเท้าไม่ขึ้นเลยค่ะ รองเท้าไม่เห็นใจซานต้าเลย ดังนั้นนางก็เลยจะได้คู่นี้ไปแทนค่ะ เราต้องไปดูที่หน้าที่ผมกันค่ะ อะไรๆมันจะดีขึ้น โกนหนวดออกให้หมด คิ้วแกต้องกันให้บางลงแบบนี้ค่ะ ทารองพื้นให้หน้าสว่างและลดริ้วรอยค่ะ และทรงผมที่ต้องใช้สำหรับชุดนี้ตาม ref ก็คือทรงนี้ค่ะ โอ้เหมือนเริ่มจะดูดีแล้วไหมอะมันคืออันนี้ค่ะ แต่เป็นสีดำแบบนี้ เฮ้ย แกเลิศอยู่ อย่าว่าแก แกเลิศอยู่อะไรอยู่ แล้วเราก็คัดเบ้าจึงๆ โอ้ my god สวยนะ ลิปตาม ref ให้ใช้ลิป matte สีแดงแบบนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยการใส่แว่นแบบมองลอดแว่นอันเดิมค่ะ แบบนี้ เฮ้ย เจ๊แกก็เลิศก็อะไร ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุค Royal Funeral ของ Santa Claus ต้องขอโทษจริงที่ทำลายภาพลักษณ์นาง คือถ้านางเดินผ่านแล้วคิดว่าเจ๊คนนี้จึ้งอะปากแดงแรงฤทธิ์แต่งตัวมี taste มากซานตาคลอสกลับไปทำของขวัญเถอะขอร้อง
อะ move on move on อีกรอบแล้วมาดูลุคที่สี่กันค่ะ ได้แก่ได้แก่
ว Cottagecore Wedding กรี๊ดมาก อยากแต่งลุคนี้ค่ะ ในบรรดาทุกลุค ถ้าดู mood board ใน Pinterest คือความสาวหวานประจำกระท่อม เก็บผลไม้ มีผ้าโพกหัว ใส่ชุดสีขาว และนี่ก็คือเซตที่คุณคิมโฟจัดไว้ค่ะ เราขอจิ้มลุคตรงกลางนี้แล้วกันค่ะ ปริงโหลดเสร็จเรียบร้อยค่ะอ๋ออย่าเพิ่งมีความคาดหวังสูงมาก เพราะว่าคำถามต่อไปคือใครจะได้ใส่ ขอร้องละวงล้ออย่าแกงกัน ขอร้องเลยนะรอบนี้เป็นชุดเดรสสีขาวแบบมันหวานหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ มันแบบ twist มากไม่ได้ เนโอมิอิโตะค่ะ น้องสาวของคิโยชิอิโตะหรือเปล่านะ แน่นอนเราต้อง age น้อง up ขึ้นมาเป็นวัย adult ค่ะ เพื่อให้ ซี ซี โผล่แล้วเราใช้ได้อายไลเนอร์เราก็มีเยอะแล้วนะ ลิปสติก ซี พี ยู ดิฉันเริ่มร้องขอชีวิต อ๋อทำไมเราไม่เจอกันเร็วกว่านี้ ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ นานามิอิโตะ น้องสาวของหนุ่มฮอตอย่างคิโยชิอิโตะ พ่อกับแม่ของนางเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ แต่นานามิจังมีความฝันและความสนใจในด้านอื่น เรามา age น้อง up เป็นวัยผู้ใหญ่และแปลงโฉมเขาให้จึ้งกันค่ะ โอ้น้องในชุดปกติก็คือน่ารักมาก และเราจะต้อง age น้อง up เพื่อให้ ซี ซี ขึ้นครบนะคะ เป็น young adult ใน สาม สอง ฟึบมัน random ชุดอะไรให้น้องเนี่ย เอาเสื้อผ้าออกเลยค่ะ ตาม ref เลย ใช่อันนี้หรือไม่ <gasps> ไม่ใช่ค่ะ มันคือชุดนี้อะทุกคน สาม สอง ฟึบดอกไม้อันนี้ค่ะ รองเท้าน่าจะอะไรก็ได้ เพราะมองไม่เห็นอยู่ดี แล้วก็ถุงมือ เป็นแบบสีขาวตะข่ายแบบนี้ ก่อนที่จะใส่หมวกเรามาเขียนคิ้วแต่งหน้าให้น้องใหม่กันค่ะ แล้วก็ขออนุญาตปิด ref ละ คิ้วประมาณนี้ไหมทารองพื้นกัน เรามาใช้รองพื้นตามเขากันค่ะ ซึ่งก็คืออันนี้ ผมแบบนี้เลยค่ะ แบบน่ารักมาก คงสีผมเดิมไว้ให้น้องด้วยนะ อาจจะเข้มขึ้นมานิดนึงดีไหมเออ ประมาณนี้โหขนตาคือดีงามมาก เสร็จแล้วถ้าแต่งหน้าตามเขาเนี่ยเขาจะคัดเบ้าแบบชัดๆเลยค่ะอายไลเนอร์แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลเข้มก็พอค่ะ แบบฟุ้งๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ปัดแก้มแบบชมพูน่ารักมาก แล้วก็ blend ให้เขาเข้ากันกับหน้านิดนึงแบบนี้ค่ะ แม้ว่า ref จะเป็นปากแบบ matte แต่เราอยากได้ปากฉ่ำๆมาได้ไหมเป็นปากฉ่ำโทนนี้ดีไหมกำลังสดใสเลยค่ะเหมือนบาร์บี้มาก แล้วก็ต่างหูวินเทจประมาณนี้ค่ะ เจอแล้วค่ะดอกไม้สีขาว ถ้าเราจะเปลี่ยนให้น้องมาใส่เป็น cottagecore สีโอรสแบบนี้ได้ไหม อย่างเช่นเดรสก็จะเป็นชมพูแบบนี้ เอาเป็นว่าลองดูก่อนแล้วกันนะคะว่าหมวกมันมีสีอะไรให้เราบ้าง เจอแล้วค่ะหมวกของเรา เฮ้ยมันมีสีชมพูทุกคนขอบคุณสวรรค์ที่ทุกอย่างเข้าข้างให้เราได้ใช้โทนสีชมพูได้ค่ะก็คือน้องแบบลุคนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือ finish look cottage core wedding น้องสาวของคิโยชิชายหนุ่มสุดฮอตโตมาพี่ต้องห่วงน้องแน่นอนค่ะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก น้องสวยฉ่ำมาก
มา
ต่อกันผ่านกันมามากมาย แต่นี่เป็นลุคที่ ห้า แล้วก็ลุคสุดท้ายของชาวเมืองซิมก่อนที่เราจะไปสุ่มซิมจากในแกลเลอรี่ที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามากันค่ะ Street High Fashion วิอันนี้ก็ตื่นเต้น ซึ่งหมายถึงลุคเหล่านี้ค่ะ และเราก็จิ้มลุคตรงกลางอีกเช่นเคยช็อปกระเป๋าเข้าคลัง ซี ซี อีกอัน ตริงโหลดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ คำถามสำคัญอันเดิมคือชาวเมืองคนที่ ห้า ที่จะได้ลุคสุดเซ็กซี่นี้ไป ได้แก่ใครกันคะ และวงล้อจะหยุดแล้ว ซานต้าหล่อนจะมาโผล่สองรอบไม่ได้ค่ะ วงล้อถึงกับกระตุกค่ะ ไปค่ะ จะได้หรือไม่
ไมกะเฮาส์เป็นบล็อกเกอร์ชาวดัชที่อาศัยอยู่กับ roommate นอกจากสไตล์การแต่งตัวนี้ของเธอ เราก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอไปมากกว่านี้แล้วค่ะเอาเป็นว่าเรามาแปลงโฉมนางเป็นลุค street แบบเซ็กซี่กัน อันดับแรกหาเสื้อผ้าเหมือนเดิมค่ะ ค่อยไปแต่งหน้ากัน อก สามสิบหก เอวยี่สิบสี่ สะโพก สามสิบแปด เอากับเขาสิ รู้สึกสับสนว่าคือเสื้อตัวไหนแต่ดิฉันว่าคือตัวนี้เป๊ะปังใช่เลย แต่สีใช่ไหมอะสีนี้ใช่เลยค่ะ กระโปรงก็มาเป็นหนังแบบนี้ไปอีกค่ะ รองเท้าบูทเราขออนุญาตปรับเป็นอันนี้นะคะ เพื่อให้ขาเขาดูเรียวแล้วก็รองเท้าบูทตาม ref มันไม่ขึ้นค่ะ ปิด ref แล้วก็ไปแต่งหน้าให้นางกันค่ะ อันดับแรกเขียนคิ้วให้ใหม่นะคะ อันดับแรกคิ้วแบบนี้ดีกว่าค่ะ ปรับเล็กน้อยค่ะ
เจอแล้วค่ะ ผมคืออันนี้ค่ะ โอ้ god มาเรียนปรับบุคลิกกันค่ะ ตานางดูง่วงเหมือนจะหลับไปหน่อยนะคะ แล้วก็ลืมตานางขึ้นค่ะ รอบนี้เรามาใช้รองพื้น Maxis Match แบบนี้บ้าง ขนตาแบบสะพรึงหูดีมากอะแก้มปัดแก้ม ตาม ref คือนางต้องใส่ AirPods สีดำแบบนี้ค่ะแม้ว่าตาม ref จะเป็นลิป matte สีแดง แต่ว่าเราให้นางฉ่ำวาวแดงแบบนี้ได้ไหม และนี่ก็คือลุคของนางสับๆก่อนใส่แว่นค่ะ แว่นก็เป็นแว่นทรงเดิมแบบนี้เลยค่ะอายแชโดว์ประมาณนี้เลยค่ะ finish look ค่ะ ปังปังสับสับแถมดูเป็นนักเขียนบล็อกเกอร์ที่เปรี้ยวซ่าน่าสนใจขึ้นเยอะเลยค่ะ พอโชว์แล้วก็มีดีนะเนี่ย ไปค่ะ ไปสุ่มแปลงโฉมซิมคุณผู้ชมในแกลเลอรี่กัน มาค่ะ เรามาสุ่มลำดับตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบ แต่ว่าเราจะฟิลเตอร์ในแกลเลอรี่จากคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามาใหม่สุดก่อน จะได้สลับวิธีการนับบ้างค่ะทำไมเป็นครั้งแรกที่ได้ลำดับแบบต้นๆ แต่ก็ดีเหมือนกันค่ะ จะได้มีโอกาสกระจายกระจายได้รับเลือกเท่าๆกันไง <gasps> ลำดับที่สี่ นี่ฮาวค่ะ ฉันสุ่มได้ Chinese Girl ในช่วงตรุษจีนเหรอนี่ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ คุณโลลีนาวาต้าดิฉันไม่ได้เข้าแฮชแท็กนี้มานานมาก แต่ดูทุกท่านส่งเข้ามาสิ อันนี้คือสวยจึ้งมาก คนโอแซกจูเบรกทำไมหล่อขนาดนี้คะ จะทนุถนอมน้องๆเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอโทษที่ไม่สามารถอ่านชื่อน้องที่ตั้งมาไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นภาษาไทยค่ะ น้องก็เลยได้ชื่อภาษาอังกฤษในเกมใหม่เราเป็นอลิชานะคะ หวังว่าจะชอบนะ ไปเราไปสุ่มลุคให้น้องกันตื่นเต้นละ และมาหมุนลุคที่ได้กันค่ะ ลุคที่ได้ได้แก่คนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด อ่านออกเสียงยังไงอะ Coquetted ลุคที่สองค่ะ อันนี้ไป search Google มา ถูกไหมเนี่ย ซึ่งก็คือลุคชุดสีชมพูตรงกลางนี้ค่ะ น่ารักมาก ใช่ค่ะ และลุคนี้ก็เป็นของคุณคิมโฟอีกเช่นเคยเริ่มจากการแต่งหน้าให้น้องอลิชาบ้างดีกว่าค่ะ
เรามาเริ่ม
คิ้ว อุ๊ย สวยเลย ผมคือทรงนี้ค่ะ ว้าว แล้วก็ให้ตรงกับสีผมน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราคิดว่ารองพื้นอันนี้น่าจะเหมาะกับน้องโหคมเข้มมาก ขนตา จะพยายามเอารุ่นบางๆ เหมือนที่คุณผู้ชมทำมาตอนแรกนะ เพราะคิดว่าน่าจะชอบรุ่นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ปัดแก้ม อุ๊ย น่ารัก น่ารักมาก ลุคนี้จะต้องหวานค่ะ ฉะนั้นปากต้องฉ่ำอะไรอย่างนี้ เราใส่ต่างหูเป็นรูปผีเสื้อสีชมพูให้น้องก่อนได้ไหม ก็เดี๋ยวใส่สร้อยสีชมพูน่ารักน่ารักให้น้องก่อนค่ะแบบนี้น่ารักมาก หาโบอันใหญ่อันเดียวไม่เจอแต่เจออันเล็กสองอันแบบนี้ ซึ่งเราว่า น่ารักไม่ติดเลยนะ ไปที่ชุดกันเลยค่ะ เราพอใจกับโบแล้ว เจอแล้วว่าเจอแล้วเจอแล้วตื่นเต้น จะใส่ชุดสีชมพูให้แล้วนะใน สาม สอง ฟรีรองเท้าต้องเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็หากระเป๋าให้หน่องกัน กระเป๋าคือสีขาวอันนี้เลยค่ะ แต่ว่ากระเป๋าชนโบค่ะ ขออนุญาตไม่สะพายกระเป๋าแล้วกันนะคะ กระเป๋าไปชนโบข้างบน และเรารู้สึกว่าผิวอันนี้ทำให้น้องดูมีอายุ แล้วก็เสียสมดุลความตาชั้นเดียวของน้องไป เราก็เลยจะเปลี่ยนให้เป็นผิวอันนี้แทนค่ะ นี่ดูเด็กลงเยอะ แล้วก็เอาความตาชั้นเดียวของน้องขึ้นมา เล็บก็ต้องชมพูแบบนี้ถูกไหมซิมสุดคิ้วของคุณผู้ชมหมายเลขสี่ได้เป็นสาวหมวยมามอบอั่งเปาให้ทุกคนพอดีเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆตลอดปีนะคะ มีเงินเข้ากระเป๋าไม่รู้ตัวแบบรัวๆกันไปเลยค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมเจ้าของน้องจะชอบนะคะ เราชอบมากเลย น่ารักมาก
และนี่ก็คือการแปลงโฉมซิมทั้ง หก ท่านนะคะ รวมถึงซิมของคุณผู้ชมท่านสุดท้ายด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข ดิฉันก็ไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมซานต้าแกกลับมามีหนวด ดิฉัน teleport แกมา แกก็กลับมามีหนวดแล้วค่ะ อาจจะเป็นความต้องการของแกก็ได้ ชอบลุคไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ ส่วนตัวเราชอบน้องคนแรกมาก คือไม่คิดว่าจะแต่งออกมาแล้วจิ้มลิ้มดูดีน่ารักขนาดนี้ หรือแม้แต่ความเท่ความสาวหล่อของมอร์แกนดิฉันคือแปลกใจสุด และซิมของคุณผู้ชมก็เหมือนกับพร้อมรับความหวานพร้อมแจกอั่งเปาจริงๆ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราตลอดเลยอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ส่งพลังใจให้ทุกคอมเมนต์นะคะ แม้ว่าจะไม่มีเวลาตอบก็ตามจนยอดผู้ติดตามเราใกล้จะถึง แปดหมื่น แล้วไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ต้องขอบคุณการสนับสนุนอย่างหนักหน่วงของทุกคนจริงๆอ่ะที่ทำให้ช่องเราดำเนินมาได้ถึงขนาดนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวไปอัดต่อคลิปต่อไปรัวๆเลยเจอกันใหม่เร็วนี้อ่ะบาย